สวัสดีค่ะ ตัวเล็กเกษตรแจ๋วแหว๋วค่ะ มื้อนี้ก็สิพามาอัปเดตนะคะ มาเบิ่งแปลงสวนเฮานะคะ หลังจากที่ลงปลูกไปนะคะ 20 มื้อ เฮาก็ทำการใส่ปุ๋ยนะคะ ไปสองรอบแล้วนะคะ ก็สิใส่ปุ๋ยสูตรเสมอนะคะ สูตร 15 15 15 เนาะ แล้วก็ปุ๋ยขี้ไก่นะคะ แล้วก็มีปุ๋ยยูเรียนิดนึงนะคะ ใส่ให้เพิ่นนะคะ ช่วงนี้ก็กำลังแตกกอ แล้วก็กำลังแตกยอดนะคะ แตกยอดออกนะคะ นี่นะคะ ยอดของเพิ่นนะคะ กำลังแตกออกเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเฮาจะเอาไม้ที่เฮาเสียบต้นเพิ่นตอนบังลมอะค่ะ ก็สิมาเสียบตรงยอดเพิ่นนะคะ เพื่อว่าสิให้ยอดไปทางใดนั่น เฮาก็บังคับเอาเนาะ ว่าสิให้ยอดเพิ่นไปทางซ้ายทางขวาจั่งซี้นะคะ อันนี้ก็น้องสุดเขตนะคะ หลานชายนะคะ มาซอยเปิดน้ำนะคะ รดน้ำสวนกันหลังเลิกเรียนนะคะ ก็มาซอยกัน หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปมาค่ะ หลายมื้อนะคะ เนื่องจากว่าไอ้ตัวเล็กนี่คือบ่สบายนะคะ นี่ก็ฟังเสียงเอา นี่เพิ่งมีเสียงนะคะ ก็เลยว่ามาลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะคะ ว่าอัปเดตฟักทองเฮานะคะ สวนฟักทองเฮาว่ามันเป็นจั่งใด เพราะว่าเฮาก็เป็นมือใหม่ แล้วก็ลงไว้ถ้าเบิ่งเนาะ แต่ละปีแต่ละปีว่าเฮาเฮ็ดน่ะ ได้ฮอดไส ไปจั่งใด มีข้อผิดพลาดหยังแหน่ เฮาก็สิได้เอามาปรับปรุงนะคะ ปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นนะคะ นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ในอันนี้ของเฮาเนาะ ก็มี เนี่ยค่ะ ต้นนี้ ใบเพิ่นก็แผ่ออกนะคะ เป็นพุ่มเป็นหยังแล้วก็เริ่มมีแตกยอดออกมาแล้วนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศค่ะ บรรยากาศตอนแลงๆนะคะ ที่เฮามารดสวนนะคะ หลังจากที่เลิกงานแล้วนะคะ ก็สิมารดสวนกับหลานชายนะคะ ก็จะไล่นะคะ ไล่น้ำไป ไล่น้ำเปิดทีละสองคู่นะคะ สี่แถว เฮาก็สิไล่ๆไป โดยระบบน้ำเฮานี่ก็สิใช้แบบซัมเมอร์นะคะ ซัมเมอร์อยู่พู้น อยู่อีกบล็อกหนึ่งนะคะ ก็สิส่งน้ำลงมาค่ะ เป็นน้ำบาดาลนะคะ ในสวนนี่ที่เฮาใช้นะคะ นี่ค่ะ ก็คือบรรยากาศนะคะ หลานชายก็กำลังซอยกันเบิ่งนะคะ ว่าน้ำเส้นใดออกหมดแหน่ ไล่น้ำไปจนถึงสุดท้ายนะคะ ต้นสุดท้ายของสายทุกสายทุกคู่นะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เฮาเฮ็ดซุมื้อนะคะ กับหลานนะคะ ก็สิไล่น้ำไปค่ะ ให้น้ำเพิ่นไปนะคะ ให้น้ำเช้าแลงก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นยามแลงเทื่อเดียวก็ได้ แต่ว่าเฮาก็รดเพิ่นให้มันชุ่มแหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่ายามมื้อเช้าก็สิยากหลายอย่างนะคะ